ชาวเน็ตตั้งถกท้วงเบลล่ากับ3สาวมอม้าที่จะมองหน้ากันไม่ติด ชาวเน็ตแทบจะดังที่ตะกรุดถูกถามและเบลล่าราณีกับ3สาวมอมะ อย่างมิวนิษฐา มาร์กี้ ราศรีและมิ้นต์ชาลิดาที่ เตรียมออกมางานร่วมกันในงานฉลองครบรอบและบรรดาคนบันเทิงนั้นในช่อง3ครบ 53 ปีที่ดีต่อใจหรืองานรางวัลที่ช่อง3ในวันที่ 26 มีนาคมนี้โดยทั้ง 4 คนนั้นก็ยังถูกจัดให้อยู่ในสีเดียวกันด้วย และงานนี้ก็จะเกิดโมเมนต์ที่มองหน้ากันไม่ติดหรือเปล่า หลังจากที่เกิดดราม่าสนั่นโลกโซเชียลและไปน่าเป็นห่วงจัง และทางด้านชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาถามกัน อย่างเพียบอย่างเช่น และเขาก็เป็นหน้าใสและกันมาหลายๆปีแล้ว ไหมคะ แต่ละคนนั้นก็นอกจากเพิ่งเข้ามาก็รู้ตอนนี้คอมเมนต์กันเมาส์ว่ามอง ออกมาอะไรวะ และทุกๆคนก็จะเป็นดราม่านักแสดงเรื่องนักแสดงเก่งอยู่แล้ว แต่รางวัลอาจจะเป็นตีกันทุกๆคนนั่นเอง โดยในโลกนี้กล่าวว่า และพวกนางก็อยู่ในวงการบันเทิงจนน่าจะเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะ อยากจะให้เชิญดาวินั้นมางานอีกด้วยไหม แต่ก็ไม่เคยเล่นละครในช่อง3มาก่อนเลยเนาะ เชื่อว่าบอนั้นเป็นอาชีพพอแยกแยะงานกับเรื่องส่วนตัวได้ ติดว่าเขามืออาชีพกันพอแต่ใจลึกๆมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะล่ะ